สำหรับช่วงเวลา ปีใหม่เนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็หยุดกันนะหยุดมีเวลาจากภาระหน้าที่การงานต่างๆส่วนใหญ่เราไปเที่ยวกัน เที่ยวก็เป็นการพักผ่อนนะแต่ว่าถ้าให้เกิดประโยชน์มีเวลาเราก็นั่งพิจารณา ปีที่ผ่านมา มันดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าปีที่ผ่านมามันมีความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากัน แน่นอน เราเนี่ยจะให้มันสุขไปหมด ไม่มี มันจะมีแต่ว่าทุกข์มากกับทุกข์น้อย ถ้ามันความทุกข์มากเราก็ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเลย การงานก็ไม่เจริญก้าวหน้าหาเงินลำบาก ครอบครัวก็ไม่ได้ดั่งใจลูกไม่ดีสามีไม่ดีภรรยาไม่ดี มีความแตกแยกก็ว่าไม่ดี สุขภาพก็ยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่ปีที่แล้วเจอโรคหลายอย่าง ไม่ดีเลยปีที่ผ่านมา อาจจะรวมถึงการสูญเสียคนอันเป็นที่รักด้วยยิ่ง แต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นบางคนตรงข้ามดีไปทุกอย่างเลยการงานก็เจริญก้าวหน้าหาเงินได้ครอบครัวก็อบอุ่นดี ลูกก็ได้ดังใจ สามีภรรยาก็ได้ดังใจ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีอย่างนี้ก็เรียกว่าดีก็ได้ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ สำหรับคนที่ผ่านมา ปีที่แล้วรู้สึกว่าทุกข์มากก็พิจารณาดู ทุกข์มันมีเหตุ ทุกข์มันมีเหตุให้เกิด ส่วนใหญ่ก็เกิดจากเราเนี่ยนะ เราอย่างเดียวเลย แก้ปัญหาที่ตัวเรา เรื่องของมนุษย์เนี่ยนะ ก็แบ่งได้3เรื่องแหละ เรื่องหน้าที่การงานนะเรื่องเงินเรื่องหาเงิน เป็นปัญหาเหมือนกัน อันที่สองก็เรื่องครอบครัวคนใกล้ตัวญาติพี่น้อง อันที่สามก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ถึงตายก็ได้ ทั้งสามเรื่องเป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้น พิจารณาดูนะงานการถ้าเราทำการค้าการขายของเรามีคุณภาพหรือเปล่า พัฒนาให้ดีขึ้น ทำงานบริษัท การอยู่กับเจ้านายอยู่กับลูกน้องเราวางตัวอย่างไรมีคน รักเราไหมไปกับเพื่อนร่วมงานได้ไหม ถ้าถูกว่าหรือว่ามีปัญหาจะวางจิตวางใจยังไงพิจารณาเอา ให้ทุกข์เป็นสิ่งที่ เหมือนครูสอนเรา เราต้องเรียนรู้จากสิ่งนั้นไม่ดีแก้ไขใหม่ เรื่องในครอบครัวก็เหมือนกันครอบครัวไม่มีอะไรหรอกขอให้อยู่ด้วยความเมตตาความเข้าใจกันสองอย่าง คุยกันให้เข้าใจด้วยความเมตตา แค่นั้นแหละ สามีภรรยาบุตรธิดาญาติพี่น้อง ที่มีปัญหาก็เพราะว่าความโกรธความโลภ ความอยากให้เขาเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ขาดความเมตตา ก็คือมีความโกรธก็แตกแยกปัญหาเกิด ปัญหาจะมีแค่ไหนต้องใช้ความเมตตาและความเข้าใจกันสำหรับเรื่องในครอบครัว แก้ได้ สุดท้ายเรื่องของความ ป่วยไข้เนี่ยอันนี้ต้องใช้ธรรมะนะ ความป่วยไข้มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นมากเป็นน้อยต้องเป็น เป็นมากเป็นน้อยรักษาได้บางครั้งรักษาไม่ได้ ก็ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ให้เห็นว่ากายก็เป็นเรื่องของกาย รักษาใจเอาไว้ กายป่วยก็เรื่องของกายใจอย่าป่วย พูดง่ายทำยาก แต่ก็ต้องฝึกไว้ให้มีหลักเอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน ทั้งสามเรื่องพิจารณาเอานะ ถ้ามีทุกข์เราก็พิจารณาปรับปรุงแก้ไขส่วนใหญ่ก็แก้ที่ใจเราแก้ที่พฤติกรรมการกระทำของเรา บางคนนะหรือว่าส่วนที่ว่าบางปีว่าเรามีความสุขมาก นี่ผ่านมามันแต่ความสุขความทุกข์มันน้อยเหลือเกิน หน้าที่การงานก็ดี หาเงินได้เยอะเลย ได้เลื่อนขั้นนะ ในครอบครัวก็ดีหมดลูกก็เรียนหนังสือเก่งภรรยาก็ดีสามีก็ สุขภาพก็ดี แข็งแรงสดชื่นก็รู้สึกว่ามันดี ไอ้ความสุข ที่ว่ามันดีเนี่ย ก็อย่าประมาทนะเบื้องต้นก็ไอ้สุขมันดีอยู่แต่ว่า ให้เตรียมใจไว้ว่าความสุขมันไม่อยู่กับเราตลอดไป เตรียมใจเอาไว้ อีกอันหนึ่งก็ให้รู้จักความสุขที่มันเที่ยงแท้บางคนมีความสุขจริงแต่เป็นความสุขที่ นำความทุกข์มาให้เช่นความสุขที่เกิดจากกามความเพลิดเพลินพอใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มนุษย์ ปุถุชนชอบเสพสิ่งเหล่านี้ของอร่อย ทางตา สิ่งที่เพลิดเพลินทางหู ดูหนังฟังเพลงบางครั้งก็ใช้สิ่งเสพติด กินอาหารอร่อยมากเกินไปมันก็เป็นสุขนะแต่ว่า พิจารณาดูว่ามันมีโทษตามมาเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพ เอาให้มันน้อยหน่อย ให้มันน้อยให้มันเบาลง หาความสุขที่มันยั่งยืนเช่น ไม่เช่นนะความสุขคือบุญนั่นแหละบุญคือความสุขที่ บริสุทธิ์ไม่มีโทษ บุญคือความสุขที่แท้จริงบริสุทธิ์และไม่มีโทษ ทานศีลภาวนา การให้ความเมตตาทำจิตให้เป็นกุศลนั่น ฝึกเอาไว้หาความสุขจากสิ่งเหล่านี้จากการให้ รักษาศีลให้ดี รักษาศีลให้ดีเนี่ยมันไม่ทุกข์ ทุกข์ก็ทุกข์น้อย มันทุกข์เพราะพฤติกรรมของเราไม่ดีทำผิดศีลเนี่ยแก้ไข เป็นบุญ บุญอันที่สามสุดท้ายก็เจริญจิตตภาวนาให้มากขึ้น แล้วมาสวดมนต์ทุกวันก็ให้มันสงบมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้น หรือแม้แต่เรื่องของการเข้าใจธรรมะฟังธรรมะอย่างนี้ ธรรมะเนี่ยมันดับความทุกข์ได้อยู่ แต่ว่า มันต้องฟังบ่อยๆเหมือนกันฟังบ่อยๆเนี่ยเพื่อให้ ธรรมะบางส่วนมันเข้าไปสะกิดใจ เวลาทุกข์ใจถ้าเราเอาธรรมะมาสะกิดใจแล้วมันหายได้นะต่อไปเราจะฟังอยู่ด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับยาแก้ความทุกข์ ถ้าเราฟังธรรมะมากเราอ่านหนังสือธรรมะมากมันก็มียาแก้ทุกข์มาก มีความสุขมากขึ้นเหมือนกัน ความสุขที่เกิดจาก การไม่มีความคิดปรุงแต่งในเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ย พยายามเจริญให้มากนะความสุขความสงบใจพวกเนี้ย ต้องฝึกนะธรรมะ ของพระพุทธเจ้าต้องฝึกต้องฟังต้องฝึก ให้มันมากเข้า พิจารณาเอาปีที่ผ่านมาทุกข์ก็แก้ไขเหตุเสีย ความสุขอันไหนที่มัน ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงก็ทิ้งบ้าง ความสุขที่แท้จริงเราก็ทำให้มากขึ้น ใช้เวลาช่วงหยุดปีใหม่พิจารณาอันนี้จะเกิดประโยชน์แต่เรา เดี๋ยวสวดมนต์กันกับพระ